กฏแห่งกรรม เรื่อง นอนหลับ วิธีแก้อารมณ์ทางกาย ได้บรรยายถึงเหตุที่ทำให้นอนไม่หลับอันเกิดจากทางกาย ว่าเกิดจากอารมณ์ต่างๆที่มากระทบกับประสาทกายเข้า จึงทำให้กระทบภวังคจิต เมื่อการกระทบเช่นนี้เป็นอยู่เสมอๆจากโรคต่างๆภายในร่างกาย เช่นแก๊สในกระเพาะอาหารกระทบกับประสาทกายภายในกระเพาะอาหาร เมื่อกระทบอยู่เรื่อยๆ นั่นก็คือการกระทบกับจิตด้วย จิตจึงได้พ้นจากความเป็นภวังค์หลับลงไปไม่สำเร็จ แม้ว่าจะง่วงแสนง่วงก็ตาม และอยากจะนอนให้หลับเป็นกำลังก็ตาม การที่จะรักษาโรคต่างๆที่เกิดขึ้น จำเป็นที่จะต้องค้นหาสมุฏฐานของโรคเสียให้ได้ก่อน การรักษาถึงจะถูกจุด และเกิดลู่ทางที่ปัดเป่าโรคเหล่านั้นให้ลดน้อยหรือหายไปได้ เรื่องโรคนอนไม่หลับก็เหมือนกัน ถ้าเราค้นหาสมุฏฐานของโรคได้แล้ว เราจะได้แก้ไปตามความเป็นจริงของเหตุเกิดขึ้น ไม่ต้องมัวคอยดูผลที่ได้รับโดยการทดลองต่างๆจนเกินไป ได้เสนอถึงเหตุที่นอนไม่หลับอันเกิดจากภายนอก และต้นเหตุสำคัญที่สุดก็คือ มีอารมณ์มากระทบกับจิตมากเกินไป หรือบ่อยครั้ง และอารมณ์เหล่านั้นก็มาจากโรคต่างๆที่เกิดขึ้นทางกาย ต่อไปนี้จะได้แสดงถึงสาเหตุที่มนุษย์เราต้องเกิดโรคทางกาย แต่เนื่องมาแต่อำนาจจิต การศึกษาเรื่องโรคที่เป็นสาเหตุนี้ ก็เป็นทางหนึ่งของวิธีปฏิบัติเพื่อให้นอนหลับได้ง่ายนั่นเอง มนุษย์เราโดยมากกลัวโรคนอนไม่หลับ และเห็นว่าโรคนอนไม่หลับนั้นเป็นภัยร้ายแรงแก่ชีวิตมนุษย์ได้ ดังนั้น จึงได้หาวิธีการต่างๆที่จะแก้ไขด้วยการบังคับจิตให้สงบบ้าง ด้วยการกินยาให้นอนหลับบ้าง แต่การบังคับจิตนั้นไม่ใช่เป็นของง่าย และการกินยานอนหลับนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะหลับสนิทเสียเมื่อไหร่ และก็ไม่เป็นไปตามธรรมชาติ เมื่อกินเข้าบ่อยๆ ก็จะกลับกลายเป็นโทษอีกด้วย บางทีก็ไม่มีผลอะไรเลย การแก้ไขด้วยวิธีการต่างๆเหล่านั้นเท่าที่ทราบ โดยมากแก้ไม่ตรงเป้าหมายสักเท่าไหร่ เหตุนี้ผลจากการแก้จึงไม่ได้มากมายนัก บางครั้งเมื่อบังคับให้นอนหลับไม่สำเร็จ ก็เลยเกิดโทสะเสียใจทุกข์ร้อน ตามติดขึ้นมาอีกด้วย อันจะเป็นเหตุให้เกิดอกุศล และทำให้การนอนหลับยากยิ่งขึ้นไปอีก ในสมัยปัจจุบันนี้คนที่เกิดขึ้นมามีมากมาย ยิ่งในเมืองหลวงที่ใหญ่ๆเช่น ในกรุงลอนดอนนิวยอร์กอันเป็นเมืองหลวงของอังกฤษและสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีพลเมืองนับ10 ล้านคน แม้แต่ในกรุงเทพเองก็เช่นกันเรียกว่าแออัดทีเดียว เพราะเวลานี้พลเมือง ก็กว่า2 ล้านกว่าคนเข้าไปแล้ว การที่ผู้คนมากขึ้นเช่นนี้ความยุ่งยากสับสน ตลอดจนความวุ่นวายก็ตามมา การเอารัดเอาเปรียบชิงดีชิงเด่นก็เกิดขึ้นอีก การต่อสู้เบียดเบียนกันเพื่อหวังให้ตัวเองมีชีวิตรอด เพื่อหวังให้ตัวเองมีความเป็นอยู่ที่ดีที่สุดที่จะดีได้ ก็จะเป็นไปอย่างสุดเหวี่ยง เมื่อทุกคนมีความปรารถนาที่เหมือนเหมือนกัน ความขัดแย้งกันจึงได้เกิดขึ้นมนุษย์ต่อมนุษย์จึงต้องต่อสู้กันเอง เป็นไปในทางตรงบ้างในทางอ้อมบ้าง ทางซื่อบ้างทางคดโกงบ้าง แล้วก็ด้วยการต่อสู้เอารัดเอาเปรียบเบียดเบียนกันอยู่ทั่วไปนี่เอง ที่ทำให้มนุษย์ต้องพาตัวเองตกไปอยู่ในขุมนรกมากมาย ที่มนุษย์ด้วยกันเองช่วยกันสร้างขึ้นมาด้วยอำนาจของความเห็นแก่ตัว ที่เป็นไปอย่างรุนแรง ก็ย่อมขัดขวางความเมตตาปราณีไม่ให้เกิดขึ้นได้ง่ายๆดังนั้น ในเมืองหลวงที่มีผู้คนแออัดจึงมีคนที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บอันเนื่องมาจากจิตมีให้เห็นเป็นอันมากมาย มีคนเป็นโรคนอนไม่หลับเพราะจิตใจ ก็ไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว ต้องคร่ำเคร่งและครุ่นคิดในการต่อสู้เพื่อดำรงชีวิตให้อยู่รอด ต่อสู้กับความผิดพ่องหมองใจซึ่งกันและกัน ด้วยอำนาจของความมักใหญ่ใฝ่สูง เห็นแก่ตัวของคนอีกฝ่ายหนึ่ง อันมีอยู่ดาษดื่นโดยทั่วไป การทำร้ายชีวิตตนเอง ก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์สูงขึ้นจนน่าวิตก ซึ่งบุคคลส่วนมากเข้าใจว่าสังคมได้พัฒนาการขึ้นมากแล้ว ประเทศชาติได้เจริญรุดหน้ามากยิ่งขึ้น บางประเทศถึงแก่ยกย่องตนเองว่าเป็นอารยประเทศ แต่ความจริงตรงกันข้ามต่างหาก หาได้เป็นดังนั้นไม่ เพราะเจริญแต่วัตถุเท่านั้นเอง ตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์มาชีวิตทั้งหลายได้สมบัติทางพันธุกรรมทั้งทางร่างกายและจิตใจสืบต่อกันมาเรื่อยๆ ไม่มีชีวิตใดในโลกที่ไม่ได้สืบต่อๆกันมา และวิวัฒนาการมาเป็นชั้นๆไม่มีชีวิตใดที่ไม่ได้ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของสิ่งแวดล้อม และแน่นอนที่สุด ไม่มีชีวิตใดเลยที่ปราศจากเสียซึ่งเขี้ยวเล็บที่แดงฉานไปด้วยโลหิตด้วยการเอารัดเอาเปรียบ เห็นแก่ตัวเหมือนสัตว์ร้ายเพื่อให้ตัวเองนั้นมีชีวิตรอดปลอดภัยอยู่ได้ โลกใบนี้ทั้งโลกจึงเต็มไปด้วยความหิวกระหายอดโซ เต็มไปด้วยการแข่งขันรังแกกัน เต็มไปด้วยการใช้อำนาจที่นำมาทำลายล้างกัน ใครมีความแข็งแรงกว่ามีเขี้ยวเล็บแหลมคมกว่ามีความเฉลียวฉลาดมีความว่องไว หรือเอาเปรียบผู้อื่นได้มากกว่าก็จะมีชีวิตรอดอยู่ได้ ในยุคปัจจุบัน ซึ่งเป็นยุคที่ล่วงเลยความเป็นมนุษย์ป่าเถื่อนมานานแล้วนับเป็นหมื่นๆปีด้วยซ้ำไป มนุษย์ก็ได้พยายามแก้ไขเปลี่ยนแปลงจิตใจของตนและสังคมเสียใหม่ จนเวลานี้กล่าวกันอยู่โดยทั่วไปว่า โลกใบนี้เจริญขึ้นแล้ว ชาติก็ได้ก้าวขึ้นมาจนเป็นชาติอารยะแล้ว ไม่มีวันที่มนุษย์จะหันหลังกลับไปสู่ความป่าเถื่อนนั้นอีกต่อไป แต่อย่างไรก็ดี แม้มนุษย์จะได้รับชัยชนะจากธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นอันมากจนถึงบัดนี้ทั้งกำลังเพียรพยายาม ที่จะพิชิตอวกาศ ชัยชนะก็ทำให้มนุษย์เห่อเหิมทะนงตนแล้วประกาศว่าได้สร้างสรรค์ความเจริญให้แก่โลกใบนี้ ได้ก้าวห่างพ้นจากความเป็นสัตว์ป่ามาอย่างไกลลิบแล้ว แต่ความจริงเราก้าวมาไกลกว่าสัตว์ไม่กี่ก้าวเอง หรือบางทีเราย่ำเท้าอยู่กับที่ที่เดิมเสียด้วยซ้ำไป เพราะอะไร เพราะว่าความประเสริฐสูงสุดของมนุษย์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับวิทยาการใดๆทั้งสิ้น หากแต่อยู่ที่ความประพฤติ หรือจิตใจภายในของมนุษย์ทุกๆคนนั่นแหละ นั่นก็คือ ลดความเบียดเบียนกันลงลดความเห็นแก่ตัวลงเพิ่มความเมตตากรุณาให้มากขึ้น และช่วยกันสร้างสรรค์ให้มวลมนุษย์อยู่ร่วมกันได้โดยสันติวิธีโดยทั่วๆไป เหตุนี้แม้มนุษย์จะได้ชัยชนะต่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมาอย่างงดงาม แต่มนุษย์ก็ต้องพ่ายแพ้อย่างยับเยินแก่ความประพฤติและแก่ตัณหาความทะยานอยากของตนเอง แล้วความทะยานอยากนี้ก็นำเข้าไปสู่การเบียดเบียน การรบราฆ่าฟันกัน มนุษย์ต่างคนต่างก็ได้สร้างกองเพลิงขึ้นมาเผาผลาญมนุษย์ด้วยกันเอง จนถึงปัจจุบันนี้เพราะตัณหาความทะยานอยากอันไม่มีที่สิ้นสุดนี่เองที่ทำให้มนุษย์เหินห่างไปจากสัตว์เดรัจฉานไม่กี่ก้าวเอง เราจะพิสูจน์ได้จากพฤติกรรมของมนุษย์ มนุษย์ได้จัดระบบการต่อสู้เพื่อแย่งกันกินอย่างสัตว์ป่ามาแก้ไขเสียใหม่ไม่กระโดดเข้าตบกัดฟัดเหวี่ยงกันกินต่อหน้า ไม่เอานิสัยของสัตว์ป่าโผล่ออกมาให้เห็น หากแต่เอาระบบการต่อสู้แย่งกันกินอย่างสัตว์ป่าในยุคดึกดำบรรพ์มาจัดระเบียบเสียใหม่ให้ทันสมัยขึ้น ความทะยานอยากอันแฝงประจำอยู่ในจิตใจของมนุษย์ ไม่ได้ถูกขัดเกลาให้ลดลงเลย ได้ส่งเสริมให้มนุษย์กระทำทุกประการ เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งอันตนปรารถนานั้นให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เท่าที่ปัญญาที่อบรมมาในทางเอารัดเอาเปรียบเห็นแก่ตัวจะอำนวยให้ในทางตรงและทางอ้อมทั้งทางสุจริตหรือว่าทุจริตก็ตาม เพื่อหากำไรจากหยาดเหงื่อและโลหิตสดๆจากสัตว์เดรัจฉานและของมนุษย์ด้วยกันเอง ใครมีกำลังใครมีอำนาจใครได้ครอบครองไว้ซึ่งเศรษฐกิจ ก็จะใช้กันอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลต่อบุคคลองค์การต่อองค์การหรือประเทศต่อประเทศก็ตามที เหตุนี้เองผู้ที่ยังไม่เข้าใจชีวิตดีพอหรือผู้ที่อ่อนแอ จึงต้องเพลี่ยงพล้ำพ่ายแพ้และตกอยู่ภายใต้ขุมนรกอันร้อนระอุที่ตั้งอยู่ภายในเมืองมนุษย์ด้วยทุกระทมขมขื่นนานาประการ โดยฝีมือของมนุษย์ที่เรียกตัวเองว่าเป็นผู้ประเสริฐเป็นผู้เจริญแล้วเป็นอารยชนแล้ว การที่ผู้คนชุลมุนวุ่นวาย และเดินกันขวักไขว่ไปมาทุกๆวันนี้ เราแน่แก่ใจอย่างหนึ่งว่า ส่วนมากเพื่อแสวงหากำไรแสวงหาอำนาจตลอดจนแสวงหาช่องโอกาสของตนในทางเศรษฐกิจหรือพูดง่ายๆก็ว่าการแย่งกันกินนั่นเอง โดยการเอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกัน อันจะเป็นเหตุให้จิตถูกบีบคั้น ทำให้เกิดความทุกข์ร้อนวุ่นวายคนสมัยนี้ทักทายปราศัยกันถามถึงสารทุกข์สุขดิบกันน้อยลงทุกที แต่ได้ถามถึงประโยชน์และผลกำไรมากยิ่งขึ้น เขาจะหัวเราะด้วยเสียงอันดัง เมื่อเอาเปรียบผู้อื่นได้มากๆเมื่อมีผู้ใดเสียท่าตกเป็นเบี้ยล่างของเขาหรือเขาสามารถสูบเลือดออกมาได้ด้วยกลวิธีต่างๆ จะมีสักกี่คนที่ยอมเสียสละทรัพย์ที่หามาได้และเหลือจากกินอยู่ใช้จ่ายแล้วสัก 1% ทุกครั้งไป เอาไว้ช่วยเหลือคนอดอยากยากจนทุพพลภาพเป็นประจำมีใครสักกี่คนที่มีอุดมการณ์อันสูงส่งที่จะปกป้องสิทธิและผลประโยชน์ของมหาชนโดยไม่ได้มีผลประโยชน์อันมหาศาลแอบแฝงอยู่เบื้องหลัง เรื่องของชีวิตเป็นเรื่องของความทุกข์ทั้งโดยตรงและโดยอ้อม เราจะแก้ปัญหาชีวิตที่มีกินมีใช้ให้มีความสมบูรณ์พูนสุขตามใจของเราไปจนตลอดชีวิตหาได้ไหม เรื่องชีวิตเป็นเรื่องที่เราหนีไม่พ้น ในการต้องเผชิญภัยต่างๆที่ล้อมอยู่โดยรอบกาย และภายในกายของเรานี่เอง เมื่อเป็นเช่นนี้ ก็ไม่ควรจะหนีชีวิต แต่ควรที่จะสู้ เพราะจะเป็นการน่าอับอายยิ่งนักที่เราจะพยายามหนีในสิ่งที่หนีอย่างไรก็หนีไม่พ้นเพราะชีวิตจะต้องสืบต่อไป แต่ทว่าการต่อสู้อย่างโง่ๆไม่เข้าใจชีวิตเสียบ้างเลย ก็ย่อมเป็นการต่อสู้ที่น่าสงสารเพราะแน่นอนว่า จะตกเป็นผู้ได้รับความทรมาน จากเหตุการณ์ที่แวดล้อมและโรคภัยไข้เจ็บอันเกิดจากจิตที่ได้ถูกบีบบังคับ ตลอดจนโรคนอนไม่หลับ ที่จะครอบงำชีวิตอยู่ต่อไปอีก เมื่อเหตุการณ์อันเกิดจากมนุษย์ภัยมาคุกคาม ทำให้เศรษฐกิจของครอบครัวขาดเสถียรภาพไม่มีงานทำมีรายได้น้อย มีเรื่องราวต่างๆที่ต้องกระทบกระเทือนใจ อันทำให้ต้องปวดศีรษะอยู่ทุกวัน ต้องป่วยเจ็บเรื้อรังอันเนื่องมาจากจิตที่ต้องใช้ความคิดแก้ปัญหาต่างๆ เพื่อให้ตัวเองและครอบครัวพ้นความวิบัติและโรคนอนไม่หลับอันมีสมุฏฐานมาจากเหตุที่ต้องทำการงานมากหรือต้องครุ่นคิดอย่างเคร่งเครียดเป็นประจำเมื่อเป็นเช่นนี้ ก็จำเป็นที่เราจะต้องแก้ปัญหาเหล่านั้น ที่ต้นเหตุ และศึกษาให้เกิดความเข้าใจในเรื่องของชีวิต ก็เป็นทางที่จะบำบัดให้บรรเทาลงได้อีกทางหนึ่ง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ